เข้าบ้านมาวีคแรกนะโอ้โหสะกิดเขา
หนูก็พูดไปงั้นแหละ ใครจะไปคิดว่าจะได้เจอกัน
แต่ตอนนี้พี่ก็โอเคแล้วนะแต่บางทีมันชอบในนี่
มันก็บอกไม่ถูกอ่ะแบบ บางครั้งเออปัญญาอ่อนมันก็ดีอ่ะแต่ว่าพอโดนแซวหนักๆก็ไม่ชอบอ่ะ โอ้
สงสารมันอย่างนั้นให้มองว่าสงสารมัน
งงตัวเอง
จริงๆใช่จริงๆแล้วชีวิตมันอะน่าสงสารนะ
ให้มองว่าให้ให้มองเป็นแง่สงสารแล้วเราจะพระเจ้าเลย มองในแง่ดีอุ้ยมันเป็นเด็กกตัญญูอะไรก็ว่าไป
แต่ต้นรักมันนะต้นรักมากอ่ะ แต่
ใช้กระจกลูก
อืม
คนเรามีแว่นกันคนละอันมองใส่มองเป็นแว่นที่รำคาญนัตตี้แล้วก็รำคาญมองเป็นมุมแม่มันน่ะ
จริงๆจริง
นัตตี้ทำทำให้แม่เยอะใช่ป่ะมองในมุมแม่หรือมองในมุมญาติมันนัตตี้มันเป็นเด็กดี
ใช่ใช่ โหตอนฟังนะ
ๆเอ้ยตอนฟังนัตตี้พูดอะที่บอ
มองในมุมเพื่อน
จะร้องไห้แหละ
กว่า
เห็นไหมมันมีหลายมุมในแต่ละคนน่ะ
เล่นละครหาตังค์ให้แม่อะพี่มันมันลำบากนะเล่นตั้งแต่แบบคือเด็กอะคือมันเด็กแล้วแบบคือเข้าใจป่ะแบบตอนเด็กคือตอนเด็กบ้านแล้วแบบมันก็ไม่มีตังค์เว้ย
อืม อืม
แล้วแบบคือแบบพ่อแม่คือแบบ เหมือนแบบต้องพยายามหาเงินเพื่อมาให้เราอะ
คิดดูตอนเช้าปั๊ม ตอนเช้าปั๊มต้องออกไปขายผักอะคิดดู
แล้วแบบบางครั้งแบบ คืออยากได้คือไม่ไม่ใช่ครูแบบคือหนูไม่ถึงขนาดว่าหนูต้องออกไปทำงานให้พ่อแม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่ว่า
ปั๊มต้องไปขายผักตอนเช้าคิดดูเราเล่น
คือแบบบางครั้งอะแบบต้องลดการต้องลดปริมาณใช้เงินในส่วนหนึ่งเพื่อไปใช้อีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นอะแต่คือนัตตี้มันยิ่งกว่าหนูตรงที่ว่ามันต้องช่วยแม่หาเงินด้วยอะ
นัตตี้ค่ะ นี่คือมุมของแม่นัตตี้
แล้ว
เออจริงๆ
หาเงิน
แต่ว่าถ้าไม่ช่วยแม่เขาก็มีเงินอยู่แล้วนี่
ไม่ไง
ถ้าถ้าแม่เขามีเขาจะให้ลูกเขาไปหาทำไม
โหดร้ายเลย
อ้าวก็ก็ดูครอบครัวนัตตี้ก็โอเคเดี๋ยวเรียกมาดามมาดามก็เลยมี
โอ้
ไม่อาจจะเรียกไป
มาดามเกิดมาใครก็เรียกได้พี่มาดามอ่ะ
นี่ นี่เป็นมุม
การเรียกมันไม่ได้เสียตังค์
นี่เป็นมุมของแม่นัตตี้มองนัตตี้
จะเรียกให้หรูแค่ไหนก็ได้นะ
มุมเรามองนัตตี้มุมครูมองนัตตี้มุมแฟนคลับมองนัตตี้มันหลายมุมมากเพราะฉะนั้นถ้าเราไปยึดติดตาย
จริงๆ
ติดกับดักตัวเองมันไม่ใช่กับดักที่นัตตี้วางนะมันเป็นกับดักเรา
มีคนแม่โคตรแบบโคตรแบบ
กับดักเราทั้งนั้นเลยมัน
อืม
นี่
ไม่ใช่ของที่นัตตี้ต้องทำเลย
ตอนที่แม่นัตตี้เขียนมาแบบสุดๆ
เศร้ามากเลยนะ
ต้องเงิน
นี่คือประเด็นต้น
พี่ไม่เห็นเหรอ แม่นัตตี้ยังเขียนมาให้เลยว่าแม่ขอโทษ ที่ทำให้ชีวิตตอนเด็กๆของลูก
อืม
ต้องมาแบบลำบากเงี้ย
น่าสงสาร พอมองในมุมสงสารปุ๊บ
ขนาดแม่เขายังมองเขาอย่างนี้เลย
จะร้องไห้
อืม
จริงๆมันเศร้า
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ใช่คือแบบ
ฟังแล้วจะร้องไห้เลย
คือแบบเอ้ยจริงๆแบบมันมันเศร้าจริงๆนะ
พอ เช็ดเช็ด ดูดิปั๊มยังต้องแบบ
ไม่รู้ดิต้น
ต้องตื่นเช้า
โอ้
โคหนูก็ไม่ได้ถึงแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แซวอันนี้แซวรับมุกหน่อยเด้
ต้นเป็นคนที่จะมองลบก็มองลบไปเลยอ่ะจริงๆต้นคิดว่าคำพูดใครก็พูดได้ไม่เป็นต้องรู้สึกอย่างนี้แต่ว่าโอ้ยแต่อย่าไปอย่างนั้นเลยแต่ว่ามันก็มีลึกๆอยู่ในใจก็แบบเออเอาหน่ะพูดพูดไปเถอะ
รับมุกหน่อย อืม ครูโดนหนักกว่านี้อีกจะบอกให้ชีวิต
คือ คือชีวิตมันอะ เราก็รู้กันอยู่อย่างนี้อย่าไปเครียด
คือต้นเป็นคน ไม่ชอบไว้ใจใครอ่ะแล้วว่า
เอาต้องไว้แล้วล่ะ
คนเรากว่าจะมาถึงจุดจุดหนึ่งได้มันลำบาก
นี่จะเล่าให้ฟังคนเรานะในสังคมนะมีแต่คนดีทั้งนั้นแหละแต่อยู่รวมกันไม่มีปัญหา คนเราเป็นคนดีทั้งนั้น
มันไม่ ไม่เคยจำเป็นต้องมีที่ปรึกษายกเว้นพ่อเพราะพ่อเป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก
ต้องขยันเดี๋ยวก็มี สบายแล้วตอนนี้สบายแล้ว
คนอื่นก็แค่ระบายไปไม่เป็นที่ปรึกษา
อืม ลองมองในมุมว่าใครที่น่าสงสารที่สุดอาจจะเป็นเราก็ได้
อืม
ก็จริงก็รู้สึกอย่างนั้นว่า
ใช่
อาจจะเป็นเราก็ได้
ครูเอามาให้หนูทำไมเนี่ย
เอามาให้หนูได้
ต้นก็อยากเป็นแบบไอ้บอสอ่ะแบบเออคนแซวยังไงก็ไม่โกรธแต่ต้นแม่งโดนนิดเดียวก็โกรธอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ทำได้แค่เราทัน
จริงกันทำไม่ได้อะ
กำลังแล้ว
แบ่งกันจะได้ไม่อ้วน
มันฟิลขาดง่ายมากแบบนิดเดียวก็แบบ
ก็เยอะหน่อยนะ
พอนะ
ตอน
อุ้ยนมหก
นั่นห่วงมากเลยนมหยดเดียว นี่ก็เป็นกับดักของตัวเองนะคะห่วงแม้กระทั่งนมหยดเดียว
ต้องให้นะ
ตอนครูโกรธกับพี่คนนึงทะเลาะกันแบบทำงานด้วยกันแล้วทะเลาะกันไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าทะเลาะทำไม
หยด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  ครับ
มีพี่ที่สนิทคนนึงก็ถามเราคนนั้นเขาเป็นพ่อแม่เราเหรอ เปล่าค่ะเขาไม่ใช่พ่อแม่หนูแล้วเราไปห่วงไปแคร์เขาทำไมเออว่ะจริงจริง
อืมพี่ว่าเราหันหน้ามาหน่อย โอ๊ยไม่มองเลยอะจริงอ่ะ พี่บอสเนี่ยอยู่กับเกฟนี่แบบไปเลยอ่ะ
ก็ต้นก็แคร์ไง ถ้าอยากเป็นแค่คนคนหนึ่งเลยด่าด่าไปดิ
บอสพูดเก่งมาก
เป็นกับดักตัวเองกับดักตัวเอง
จริงๆพูดแรงนะ
พูดพูดเยอะอะ
คนอื่นใครจะพูดอะไร
พูดมากกว่าน้องป่านอีกอ่ะ
เอามาเจ็ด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 
แล้วบอสจะเริ่มบ่นแล้วนะบอสจะเริ่มโอ๊ย
โอ้โหไว้เกฟแบบบ้า ใช่ใช่
โอ๊ยอะไรเงี้ยอะไรไม่รู้อะไรนี้
ใช่ใช่ อ่ะ ไอเกฟค้นหาตัวตนให้ทุกคนได้
บ้าทำไม่ได้ ไม่แบบบางทีพี่ต้นก็แบบ
อ่ะ
ผมว่าพูดเขาได้ไง
รู้รู้มันแอบฟังว่ามา
ไม่คือเราสนิทกันมากค่ะในบ้านใช่ไหม ใช่หนูเป็นน้องสาวที่เขารักมากที่สุดค่ะ